สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โรงเรียนอนุบาลร้อยเอ็ด วันนี้ดิฉันจะพาทุกท่านไปรู้จักโรงเรียนอนุบาลร้อยเอ็ดว่ามีการบริหารจัดการอย่างไรบ้าง ถ้าทุกท่านพร้อมแล้ว ติดตาม รับชม รับฟังกันได้เลยค่ะ โรงเรียนอนุบาลร้อยเอ็ดมีโครงสร้างบริหารงานโดย นายสุรพลพิมพิลา ผู้อำนวยการโรงเรียน นายปรีเปรมภูสิตานนท์ รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารงานทั่วไป นายวิเลิศชัยมี รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารงานบุคคล นางกันตาปิติบุญญา รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารงานงบประมาณ นางลัดดาอินสา รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารงานวิชาการ โรงเรียนอนุบาลร้อยเอ็ด มีเนื้อที่ประมาณ 17 ไร่เศษ ตั้งอยู่บนถนนเทวาภิบาล ตำบลในเมือง อำเภอเมืองร้อยเอ็ด จังหวัดร้อยเอ็ด สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขต1 เอกลักษณ์โรงเรียน คุณธรรมนำความรู้สู่ความเป็นเลิศ คำขวัญโรงเรียน วิชาการยอดเยี่ยม เต็มเปี่ยมคุณธรรม นำประชาธิปไตย ใส่ใจสิ่งแวดล้อม สัญลักษณ์ของโรงเรียน เป็นรูปดอกบัวสีชมพู8กลีบ วางอยู่บนอักษรย่อออ่าง เป็นรูปสามเหลี่ยมสีน้ำเงิน ซึ่งหมายถึงโรงเรียนอนุบาลร้อยเอ็ด เป็นสถานศึกษาที่เสริมสร้างคุณงามความดี สีประจำโรงเรียน สีฟ้าขาว สีฟ้า หมายถึง ความรอบรู้ ความสามารถ ความฉลาดทางปัญญา สีขาว หมายถึง คุณธรรม จริยธรรม มีน้ำใจ ใสสะอาด บริสุทธิ์ มีการจัดการศึกษา2ระดับคือ ระดับปฐมวัย ชั้นอนุบาลปีที่ 2-3 และระดับประถมศึกษา ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-6 รวมห้องเรียนทั้งหมด 95 ห้อง มีห้องเรียนโครงการพิเศษ 3 โครงการคือ 1. โครงการ English Program เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-6 2. โครงการ Gifted Program เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4-6 3. โครงการเรียนเข้มภาษาอังกฤษ เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-3 จำนวนบุคลากรปีการศึกษา 2564 จำนวน 277 คน จำนวนนักเรียนปีการศึกษา 2564 จำนวน 3,863 คน ด้านการบริหารจัดการทั่วไปของสถานศึกษา บริหารและพัฒนาทรัพยากรบุคคล ใช้โรงเรียนเป็นฐาน บริหารจัดการแบบมีส่วนร่วม ร่วมคิด ร่วมทำ ร่วมรับผิดชอบ ร่วมแก้ไข ร่วมภาคภูมิใจในความสำเร็จ บริหารจัดการอาคารสถานที่ สภาพแวดล้อมและบรรยากาศให้เอื้อต่อการเรียนรู้ บริหารกิจการนักเรียน และจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ในปีการศึกษา 2564 โรงเรียนอนุบาลร้อยเอ็ด ได้จัดการเรียนการสอนตามประกาศของจังหวัดร้อยเอ็ด ตามมาตรการการเฝ้าระวังและป้องกันควบคุมการแพร่ระบาดของโรคติดต่อเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 สถานศึกษาปฏิบัติตามมาตรการภายใต้สถานการณ์ฉุกเฉินดังกล่าว มีครูเวรประจำจุดคัดกรอง จัดให้มีอ่างล้างมือและเจลแอลกอฮอล์อย่างทั่วถึง การจัดการเรียนการสอนโดยใช้รูปแบบออนไลน์ on demand on hand และ on-site ได้จัดกลุ่มผู้เรียนแบ่งเป็น 2 กลุ่มคือ กลุ่มกและกลุ่มข สลับกันมาเรียน สัปดาห์เว้นสัปดาห์ สำหรับกลุ่มผู้เรียนที่ไม่ได้มาเรียนในสัปดาห์นั้น ให้ครูผู้สอนในแต่ละสายชั้น แต่ละกลุ่มสาระการเรียนรู้ ได้เลือกรูปแบบที่เหมาะสมแก่ผู้เรียน จะเห็นว่าทางผู้บริหารใส่ใจและสนใจผู้เรียนเป็นอย่างมาก เตรียมความพร้อมกับทุกสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้น ผลงานดีเด่นของนักเรียน ทั้งในระดับจังหวัด ระดับภาค ระดับชาติ และระดับนานาชาติหลายรายการ เช่น รางวัลแก่เด็กและเยาวชนดีเด่น เด็กและเยาวชนนำชื่อเสียงมาสู่ประเทศ เด็กชายณัฐเดช สัจจสนธิต นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3/11 โรงเรียนอนุบาลร้อยเอ็ด ที่ทางรายการซุปเปอร์เทนได้ on air ไปเมื่อวันเสาร์ที่ 30 เมษายน 2565 ทางช่อง Workpoint เป็นแบบอย่างในการกล้าคิด กล้าทำ และกล้าแสดงออก ในปีการศึกษา 2564 คะแนนเฉลี่ยผลการทดสอบทางการศึกษา ระดับชาติขั้นพื้นฐานโอเน็ตของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีระดับสูงกว่าค่าเฉลี่ยของระดับประเทศ ทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ และได้คะแนนเต็ม 100 คะแนน ดังนี้ วิชาคณิตศาสตร์ จำนวน 17 คน วิชาภาษาอังกฤษ จำนวน 13 คน นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ในการทดสอบความสามารถพื้นฐานของนักเรียนระดับชาติ NT ได้คะแนนเต็ม 100 คะแนน ในรายวิชาคณิตศาสตร์จำนวน 4 คน วิชาภาษาไทยจำนวน 3 คน ผลงานดีเด่นของผู้บริหารสถานศึกษา ครูและบุคลากร ได้รับรางวัลดีเด่น ทั้งในระดับจังหวัด ระดับภาค และระดับชาติหลายรายการ จากการแข่งขันวิชาการต่างๆ ผลงานดีเด่นของโรงเรียน เป็นสถานศึกษาที่มีระบบและกลไกการบริหารคุณภาพ และมาตรฐานการศึกษา เพื่อการป้องกันคุณภาพระดับยอดเยี่ยม ประเภทสถานศึกษาขนาดใหญ่พิเศษ นอกจากนี้ นายสุรพล พิมพิลา ผู้อำนวยการโรงเรียน ยังได้รับรางวัล รองชนะเลิศระดับเหรียญทอง ด้านการบริหารจัดการโอเบกอวอร์ดระดับชาติครั้งที่ 10 ปีการศึกษา 2563 ภายในปี 2568 โรงเรียนอนุบาลร้อยเอ็ด จะเป็นโรงเรียนชั้นนำระดับประเทศ มีความเป็นเลิศทางวิชาการ ผู้เรียนมีคุณภาพ ตามมาตรฐานสากล บนพื้นฐานความเป็นไทย